เด็กหญิงสุพนิสา บรรเทา
ความรักไม่ฉุนเฉียว ไม่จดจำความผิดที่ได้รับ ไม่ยินดีในความชั่ว แต่ร่วมยินดีในความถูกต้อง และสิ่งหนึ่งที่เป็น เจ้าความรักของพระบิดาและความสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
ท่านในการวิทยาคณะภารดา คณะครูนักเรียน และเป็นพิเศษสำหรับสมาชิก ตัวแทนสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครอง ครู ตัวแทนสมาพันธ์สมาคมศิษย์เก่า ให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดี การเป็นคนดีได้ ต้องมีโอกาสได้ทำคุณงามความดี บางคนที่เป็นโจรปล้นกินหรือทำอะไรที่ไม่ดี เหตุผลหลัก มีท่านในวันนั้น จึงมีเราในวันนี้ พ่อคงพูดไม่ผิด หากว่าไม่มี ท่านนักบุญหลุยส์มารีกิยองเดอมงฟอร์
ใหญ่สินค้าที่ก็มีไปเที่ยวนักเรียนไปนักเรียนป้าตาที่พาไปเที่ยวโคราชที่ต้อนรับอย่างดี โอไทยาชาติชา
ภูมิโนผ่านล้วนแต่ท่านโนพีด้วยมหาบารมีเทพลานุภาพพลานุภาพป่าดงพงที่ก็ยังมีหนูวิน หนูเพ่น หนทางทุ่งมุ่งชมฝ่าดงพญาไฟสารพัดสัต
คาเบียนดาเซนคาเบียนก็ตั้งโรงเรียนและสถานศึกษาอัสสัมชัญนั่งดารีสอร์ทนั่นก็ดีคนที่อีสานมีโคราชบ้านฉันที่อุบลลูกหลานนครพนมก็มี โอไทยาชาติชา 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 คณะนักบวชขึ้นชื่อมายิ่งใหญ่ในประเทศและไทยในนามเซนต์คาเบรียลคาเบรียลดาเซนต์คาเบรียลก็ตั้งโรงเรียนและสถานศึกษาอัสสัมชัญนังดารีสอร์ทนั่นก็ดีคนที่อีสานมีโคราชบ้านฉันที่อุบลลูกหลานนครพนมก็มี โอไทยาชาติชา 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 ถ้ามาโคราชพวกฉันขอต้อนรับที่พาไปเที่ยวไปช็อปดูของเด็ดของดี ของดีของเด็ดของดีไปว่ายาโมพาไปดูของใหม่พาไปเที่ยวเขาใหญ่สินค้าที่ก็มีไปเที่ยวนักเรียนไปนักเรียนป้าตาที่พาไปเที่ยวโคราชที่ต้อนรับอย่างดี โอไทยาชาติชา โอไทยาชาติชา ไทยาชาติชา โอไทยาชาติชา อัสสัมโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันถ้ามาโคราชบ้านฉันที่ต้อนรับแกอย่างดีเด้อ สวัสดี